อุ้ย
มาพ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งเลย
กำลังงามเลยครับ
อุ้ย พี่นะ อุ้ย ว่าแม่นเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ ดอกเพิ่นสมบูรณ์แฮงจ้ะ พุ้นน่ะ งามแฮง งามแฮง อุ้ย เป็นเงาเลยจ้ะ งามแฮง งามแฮง ดอกเห็ดตุปูอยู่เนาะ ดอกเพิ่นสมบูรณ์ขนาดจ้ะ อุ้ย ดอกเพิ่น ดอกสมบูรณ์เนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็มาพบพ้อกันในช่วงบ่ายๆ แลงๆ ครับพี่น้อง นี่ก็บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วครับ มาพ้อกันกับบ่าวนัดสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันช่วงบ่ายๆ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาส่องเบิ่งเห็ดจ้า ก็ไปลุ้นไปชมเบิ่งนำกันจ้า สิหมานกันบ่จ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มื้อเช้านี่ไปป่าหนึ่งครับ รอบบ่ายก็มาอีกป่าหนึ่งครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับ เห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ไปครับ เป็นเห็ดผึ้งแดงซี่ครับ แดงซี่แดงน้อยครับ นี่ก็มาฮอดป่ากับบ่าย 2 กว่าครับ ลุ้นเบิ่งครับว่าสิได้พอแกงบ่ครับ
เกิดนำต้นไม้เลยจ้ะพี่น้อง อันแนวใดล่ะ
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดกำลังเกิดเลยครับ ดินเพิ่นซุ่มเนาะ
ซุ่มดีเนาะ
ฝนตกว่างหันนี่ครับ สาวกอยพ้ออีกแล้วครับ
เป็นเงาเลยจ้ะ เป็นเงาเลย โอ้ย งามแฮง
ขนาดว่ามารอบบ่ายๆ จนสิค่ำมาเนาะ
โอ้ย เบิ่งที่ละแม่
อุ้ย งามแฮงครับ โอ้ย
อุ้ย พี่น่ะ เป็นเงาเลยดิแม่
เกลี้ยงเลยครับ งามตัวละเนาะ
จ้ะ
ว่ามันเห็ดผึ้งแดงขาลายครับ
ดอกก็สมบูรณ์เนาะ
ดอกใหญ่สมบูรณ์เนาะ ดินเพิ่นซุ่มครับ
อุ้ย เป็นเงาเลยจ้ะ งามแฮง งามแฮง ดอกเห็ดตุปูอยู่เนาะ ดอกเพิ่นสมบูรณ์ขนาดจ้ะ
อุ้ย
มาพ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งเลย
กำลังงามเลยครับ
อุ้ย พี่น่ะ อุ้ย ว่าแม่นเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ ดอกเพิ่นสมบูรณ์แฮงจ้ะ พุ้นน่ะ งามแฮง งามแฮง แต่ละดอกพี่น้อง เห็ดตุปุกอยู่เนาะ อุ้ย ดอกนี่
มื้ออื่นนี่สิหาง่ายอยู่เนาะ
จ้ะ
มันสิโผล่ใบตองครับ
มีแต่ขาใหญ่ๆ พี่น้อง
มันซ่อนดอกเพิ่นเฮ็ดตุกปุกอยู่ครับ
อู้ ดอกนี่
ดอกได้น้อยก็สิจ่งไว้ก่อนเนาะ
จ้ะ อู้ เกิดแนวใดล่ะนี่
เกิดเป็นเงาเป็นกออยู่ครับ
นี่เด้อ เป็นขา พี่อีกดอก เฮ็ดตุกปุกอยู่เนาะ ดอกเพิ่น ดอกนี่งามแฮงเนาะ กำลังงามเลยจ้ะ เพิ่นอยู่ใต้ขอนไม้จ้ะพี่น้อง สองจูมจะอยู่นี่ นี่จูมหนึ่งจ้ะนี่ แต่สองจูมเนาะ
เห็นห่างๆ เนาะ
จ้ะ
อุปสรรคตอนนี้คือฝนสิมาครับ
เอาตกเด้อฝนเลย ดอกเห็ดตุปุอยู่เนาะ
ว่าดอกนี่งามแฮงเนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่ค่ะ นี่
สังเกตบ่ดีก็บ่เห็นเนาะ
จ้ะ
เพราะเพิ่นยังทันโผล่ขึ้นใบตองแฮงครับ
ใบตองเพิ่นยังหนาอยู่เนาะ นี่จ้ะ ดอกงามแฮง
บรรยากาศก็ครึ้มๆ ฝนสิมาครับ เห็ดก็เห็นห่างๆ ครับพี่น้อง หม่องละดอกครับ เห็นแต่ดอกเพิ่นครับ
พุ้นน่ะ ขาบักงามเนาะ
ตอนนี้ฝนก็เริ่มย้อยเม็ดแล้วครับ
ดอกใหญ่อยู่เนาะ ดอก ขา มึงเนี่ย ตุปุอยู่เด้ ว่าแม่นเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ แดงสีเด้อจ้ะนี่ ขาเพิ่นเฮ็ดตุปุอยู่เนาะ อุ้ย ขาเพิ่นยาวแฮะ
อยู่นี่พ้อเป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ
หลายดอกอยู่ครับ
ดอกมันมา
บางหันพ้อหม่องละดอกครับ
เห็นไหม ดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง
พี่เขาก็ทางที่เห็นอีกสองดอกครับ
สามพุ่นตัวนี้
สามพุ่นตัวนี้
นี่อีกสองดอก นี่จ้ะ ดอกเลย อยู่ข้างๆ กัน เฮาเก็บนั่นนี่มาหัน นี่มันเกิดแนวใดนั่น สามดอกพุ่นได้นี่เนาะ เกิดจังใดเนาะพี่น้อง หม่องเดียวเนาะ หลายดอกเติบอยู่จ้ะ เป็นดอกสมบูรณ์เลย สองจูมเนาะอยู่นี่ งามแฮะ
ใครอยู่เนาะ ฝนตกมาบ่แฮงปานใดครับ เพิ่นน่าจะตกอยู่ทางอื่นเนาะ แฮง
ตกพอรินๆ เนาะ ก็หยุดไปจ้ะพี่น้อง ที่เราจะพี่น้อง เห็นตั้งแต่เพิ่นโผล่ขึ้นซ้ำนี่ เพิ่นอยู่ใต้ดิน เก็บในต้นไม้เลยตัวนี้
เพิ่นก็มาเกิดแต่ได้นำเหง้าไม้นำต้นไม้
สองดอกจ้ะนะ อู้ งามแฮง เพิ่มขึ้นมากกว่าเก่าอยู่เนาะ
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ มีแต่ดอกจูมๆเนาะ
จ้ะ
ได้แกงน้อยเลยครับ อยู่นี่คือจังหลายดอกอยู่เนาะ
จ้ะ ห่างๆกันเนาะ
ห่างๆกันครับ แนมเห็นแดงๆครับ อุ้ย
อุ้ย เห็ด
ดอกนี่เนาะ
คือดอกใหญ่คักแท้บ่าวนัด
สมบูรณ์แฮงครับ
อู้ ใหญ่กว่าโป้มือจ้ะพวกเนี้ย
อยู่นี่ก็หลายดอกอยู่ครับ ที่นี้ อยู่เทิงเพิ่นก็แม่นครับ ดอกหนึ่งครับ เห็นแต่แดง
ดอกสมบูรณ์เนาะ ขาอีตุกปุกอยู่จ้ะ ดอกใหญ่เนี่ย เบิ่งจ้ะพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย แต่ละดอก แดงสีเนาะ แต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่
ดอกน้อยเพิ่นก็มีอยู่เนาะ
จ้ะ
ประมาณมื้อสองมื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อ บ่แน่เพิ่นอาจสิขึ้นกว่านี้อยู่เนาะ
จ้ะ เบิ่งนะ
นี่ยังเห็นห่างๆครับ หม่องเป็นหมู่ก็เป็นหมู่ครับ หม่องดอกเดียวก็มีเนาะ
จ้ะ เกือบข้างต้นไม้เลยจ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นก็หลายครับ เป็นแดงๆครับ นำอันนี้
ยังมีอยู่เนาะ อุ้ย ดอกเห็ด อุ้ย ดอกนี่พี่น้อง ป๊าด งามคักงามแน่
อยู่นี่เป็นจุ่มนะครับ
งามแฮงเนาะ พุ้นน่ะ แต่ดอกจุ่มๆ จ้ะพี่น้อง
ทั้งลุ่มดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง
ก็ยังพอเอาไปเหลืออยู่เนาะ
จ้ะ พี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ
อยู่ในใต้ใบตองก็สิหลายดอกอยู่เด้เนาะ ดอกน้อยเพิ่นครับ เพิ่นยังทันขึ้น เพราะว่าใบตองเพิ่นหนาเนาะ
จ้ะ ดอกน้อยเพิ่นก็มี เดี๋ยวสิปกไว้เนาะ
คันพ้อเป็นหมู่ก็สิได้ไวอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกน้อยเพิ่น
ดอกน้อยก็สิจ่งไว้ครับ
จังพอเหลืออยู่เนาะบัดนี้
มันตกแล้วก็โยกออกครับ นี่ก็ 4 โมงกว่าแล้วครับ
สองจ้ะ เป็นจุ่มอยู่เนาะ สอง อู้
สาม
มันเป็นสองดอก
เอาเดียวสามดอกครับ
ดอกเพิ่น
นี่ก็เป็นเวลา 5 โมง 5 โมงครึ่งแล้วครับ ก็สิได้เดินทางกลับครับ เพราะว่าก็ค่ำละ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันกับสาวก้อยครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ผลงานที่เฮาได้มื้อนี้เนาะ ว่าแต่สิบ่หมานจ้าพี่น้อง เพราะว่ามากะช่วงบ่ายแล้วเนาะ ก็ยังได้ยังหมานอยู่จ้า มีแต่ดอกงามๆเลยจ้า กำลังจูมเลยเนาะ กำลังออกจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงออกใหม่จ้า แต่ว่ากะยังห่างอยู่เนาะ ก็ยังบ่ทันหลายแฮงปานใดจ้าพี่น้อง ก็ต้องรอเบิ่งจักมื้อสองมื้อจ้า เพื่อเพิ่นสวนใบตองเนาะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
มื้อเช้านี่ก็ไปหาอยู่ป่าหนึ่งครับพี่น้อง กลับมาบ่ได้เนาะ
ได้ดอกหนึ่ง
ได้ดอกหนึ่งครับ มื้อเช้านี่ไปหาอยู่ทางป่าบ้านบกเนาะ
จ้ะ
ได้ดอกหนึ่งครับ ช่วงบ่ายพอดีเห็นเพิ่นโพสต์ลงเนาะ ว่าทางนี้ออกก็เลยมาส่องเบิ่งครับพี่น้อง ก็มาหมานอยู่เนาะ
จ้ะ
มาจนฮอดป่าก็บ่าย 2 ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิ 6 โมงแล้วครับ 5 โมงกว่าแล้ว 5 โมงครึ่งก็สิเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดครับ มื้ออื่นเช้านี่ก็จั่งค่อยสิมาหาแต่เช้าเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็มาสวยครับ ยังไคอยู่เนาะ สาวก้อยได้แกงใหญ่ครับพี่น้อง เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ พ้อกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ